ตั้งค่าให้ Siri คุยแบบโต้ตอบนะครับทำยังไง ดูครับ เริ่มต้นจากที่เราไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาครับ มาตรง Siri และการค้นหาครับข้างล่างตรงนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้เปิดทั้งหมดนะครับ เปิดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้ครับ การโต้ตอบของ Siri นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่าต้องการเสียงพูดโต้ตอบนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดไว้นะครับ ตรงนี้ปิดนะครับอ่ะแค่นี้มีคนถามว่า Siri พูดเยอะไหม
โอเค ฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับว่า สิริ พูดเยอะไหม มาดูกัน
หวัดดี Siri เล่านิทานให้ฟังหน่อย
จะให้เล่าเรื่องอะไรอีกละเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับ Siri อาจจะพูดมากนิดนึงนะครับ แต่ว่าแก้เหงาได้ดีมากๆเวลาขับรถนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ